เราได้งานออกแบบรถไฟฟ้า BTS แต่ว่าเราจะต้องทำเสร็จภายใน ห้า วันค่ะ
ฉันขยับแค่มิลเดียว ฉันรอห้านาที
เริ่มติดได้เลยค่ะ
รถที่มีคนใช้งานเป็นแสนต่อวันกับขนาดที่ใหญ่จนตาแตก ได้วาดรูปใหญ่ขนาดนี้เป็นใครก็สะใจ แต่มันจะกดดันแล้วก็สนุกขนาดไหนที่ได้ทำงานชิ้นใหญ่ เรามาเริ่มจากโจทย์กันดีกว่า รถไฟภายนอกทั้งคัน ทุกอย่างที่อยู่บนสถานี ทุกอย่างที่อยู่ในรถไฟ ประตู สิบหก บาน หน้าต่าง สิบสอง บาน โปสเตอร์เหนือที่นั่ง โปสเตอร์เหนือหัว อย่าลืมจอ แอล ซี ดี ที่ต้อง animate ขยับได้ แล้วก็ที่จับ hand grip พูดง่ายๆก็คือ ทุกอย่างที่อยู่ทั้งในและนอกรถไฟ นี่น่าจะเป็น canvas วาดรูปที่ใหญ่ที่สุดที่เคยทำมา ด้วยขนาด artwork ที่รวมๆแล้ว สี่พัน กว่าเซน ทำให้สิ่งที่ท้าทายที่สุดในงานนี้ไม่ใช่แค่เวลาหรือขนาดหรือดีไซน์ แต่คือคอมน้อยของเราที่มันไม่สามารถจะทำไฟล์ใหญ่ขนาดนี้ได้ ทำทำไปก็คือไฟล์เจ๊ง ไฟล์พัง คือเป็น ห้า วันที่แบบสู้กับตัวเองอะแบบสู้ดิวะ นี่งานในฝันนะเว้ย
สู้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 
สู้ เราต้องทำให้ดีที่สุด ที่สุด
รถไฟอ่ะเป็นงานดีไซน์ในฝัน เพราะว่าเราชอบรถไฟมาตั้งแต่เด็กๆ ที่บ้านเราอ่ะจะมีโมเดลรถไฟแบบละเอียดเหมือนจริงมากๆของลุงที่ตอนเด็กก็คือห้ามจับเนอะได้แต่ดูอย่างเดียว แล้วแบบรถไฟจิ๋วๆพวกนี้มันมีทั้งล้อคันโยก แล้วก็กลไกต่างๆ แต่ละรุ่นก็มีชื่อแล้วก็มีดีไซน์ที่มันแตกต่างกันไปตามยุคสมัยต่างๆ พอโตมาเราก็คือชอบนั่งรถไฟเที่ยวใช่ไหม แต่ทุกครั้งที่นั่งอ่ะเราก็ยังมีความรู้สึกอยู่ในใจตลอดว่าเฮ้ยอยากจะดีไซน์รถไฟจังเลย โอเค วันนี้เราอาจจะไม่ได้ดีไซน์หัวรถจักรก็จริง แต่ว่าเราก็ได้วาดรูปคลุมรถไฟทั้งคันเลยนะ แล้วมันน่าจะเป็นแบบที่สุดของคนชอบรถไฟแล้วอะ คืองานนี้เป็นงานของ Samsung เพราะว่าเขาจะออกโทรศัพท์รุ่นใหม่ก็คือ Flip โฟร์ ทีนี้ก่อนหน้านี้เราทำสติกเกอร์ lanyard แล้วก็ phone case ให้กับโทรศัพท์รุ่นนี้อยู่แล้ว ซึ่งเราก็เพิ่งปิดจบงานดีไซน์ตรงนั้นไปเสร็จแล้วลูกค้าเห็นงานเราแล้วก็แบบเออชอบอยากจะให้มันขึ้นมาอยู่บนรถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ ก็เลยอยากให้เราขยายดีไซน์ตรงนี้ไปอยู่บนรถไฟฟ้า ซึ่งเวลาทำงาน ห้า วันอะให้ทำโปรเจกต์ปกติอะยังถือว่าเป็นเวลาที่น้อยเลย แต่นี่เราต้องทำบน BTS ซึ่งพอพูดถึง BTS อะสิ่งแรกที่เข้ามาในหัวเลยก็คือมันใหญ่ มันใหญ่มากเนอะ มันคือรถไฟฟ้า ขนาดที่ใส่คนได้เป็นร้อยๆคน แล้วคนเนี้ยก็คือจะมองเห็นงานออกแบบเราอะในระยะสายตาในระยะใกล้ แล้วถ้าเราวาดไม่เนียบหรืออะไรยังไง มันก็จะโชว์เห็นชัดมาก แล้วอีกจุดหนึ่งที่แบบมันทั้งตื่นเต้นและกดดันก็คือผลงานวาดภาพเนี้ยมันจะวิ่งไปทั่วกรุงเทพคนจะเห็นมันเยอะมากเลยอย่างเงี้ย ดังนั้น uh, advantage แรกที่เรามีในงานนี้เลยก็คือเราพอจะมี material อยู่บ้างแล้วที่เราดีไซน์ไปก่อนหน้านี้ แต่ disadvantage ก็คืองานที่เราออกแบบอะมันใช้สำหรับของไซส์แค่แบบ สิบ เซนอะไรเงี้ย อยู่ดีๆเราต้องขยายตุ้มมันเป็นแบบ สองพัน กว่าเซนอะซึ่งเราใช้งานเดิมไม่ได้อยู่แล้ว ของทุกอย่างอะต้องถูกวาดใหม่ในสเกลที่ใหญ่ขึ้น แต่อย่างน้อยก็มีกลิ่นกลิ่นว่าควรจะดีไซน์อะไร หลังจากที่ดู brief นะคะ เราก็ได้ความว่าหลักการที่เราจะทำตามเนี่ยมีน่าจะมีหลักๆอยู่ สาม อย่าง อย่างแรกเลยก็คือ human friendly คือมันเป็นขนส่งมวลชนอะเนาะ มันเป็นสิ่งที่คนหลายๆคนอะใช้งานอยู่ทุกๆวัน ดังนั้นแบบเราจะออกแบบโดยคำนึงแค่ตัวเรากับลูกค้าไม่ได้ เราต้องนึกถึงผู้ใช้งานด้วย ก็เลยต้อง human friendly อย่างที่สองเลยก็คือข้อความของลูกค้าต้องชัดต้องครบ และอย่างสุดท้ายเลยก็คือ far near คือมันจะต้องเป็นสิ่งที่ดูสวยทั้งระยะใกล้ระยะไกล แล้วก็ทั้งตอนเคลื่อนไหวและตอนจอดนิ่งๆ จาก สาม สิ่งหลักที่เราจะต้อง concern เนี่ยตัว human friendly สำหรับเราสำคัญที่สุด เพราะว่าเราก็เคยใช้รถไฟฟ้าตอนที่แบบทำงานเสร็จมันเหนื่อยๆหรือว่าแบบต้องไปติวสอบเข้ามหาลัยกำลังท้อๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็ไม่อยากจะเห็นอะไรที่มันรกตา เราก็เลยคิดว่าอย่างแรกเลยคือเรื่องสี สีที่เราจะใช้สำหรับการออกแบบงานนี้เป็นหลักเนี่ยเราจะใช้สีม่วงค่ะ เพราะว่าสีม่วงเนี่ยเป็นสีที่อยู่ตรงกลางในวงล้อสีมันไม่ใช่สีโทนร้อนไม่ใช่สีโทนเย็น จะดูให้เย็นหรือดูให้ร้อนก็ได้ แล้วก็อาจจะประกอบสีม่วงด้วยสีฟ้าแล้วก็สีครีมซะหน่อย ที่ไม่ใช้สีเหลืองเนี่ยเพราะเรารู้สึกว่าเหลืองมันเป็นสีที่ชัดเจนเกินไป แต่ว่าครีมมันกำลังพอดีพอดี อันนี้ก็คือเป็นการแก้ปัญหาเรื่องสี อย่างที่สองเลยก็คือเรามานั่งนึกถึงเวลาที่เราขึ้นรถไฟฟ้าเรามักจะเหนื่อยอะแล้วหลายๆครั้งเราก็หมดกำลังใจเนาะเรียนมาเหนื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราอยากใส่ข้อความที่มันแบบ ให้กำลังใจคนที่ขึ้นรถไฟฟ้าตรงระดับสายตาเขาตรงประตูพอดีที่แบบต้องมองก่อนที่ประตูมันจะเปิดอะแบบเป็นคำเช่นแบบ thank you for your hard work or you're doing great or like door of opportunity is open every time อะไรเงี้ยแบบให้อย่างน้อยในวันที่เหนื่อยอะรถไฟฟ้าก็ยังให้กำลังใจคุณอะไรอย่างเงี้ยเราว่าสำหรับ human friendly เราจะทำสองอย่างนี้แล้วก็ต่อมาเรื่อง message ลูกค้าก็ชัดเจนเนาะเวลาที่เราทำงานออกแบบอะค่ะมันจะมี element ที่เป็นขนาดใหญ่กลางเล็กของลูกค้าเราก็จะเอาไว้ที่ element ใหญ่เพื่อที่เวลารถไฟอยู่ใกล้รถไฟวิ่งอยู่อย่างน้อยคนก็จะเห็น product แล้วก็ข้อความชื่อโลโก้ของลูกค้าใช่ไหมคะแต่ว่าตรงตัวกลางอะเราจะใส่รูปวาดที่มันเป็น signature ของเราก็คือน้องผู้หญิงหน้าตาน่ารักแบบเหมือน เอ็น เอฟ ที ที่เราวาดอะไรอย่างนี้แล้วก็เพื่อให้น้องโดดออกมาจากฉากหลังหน่อยเราจะใช้สีโทนร้อนกับน้องก็คือเราว่าเราจะให้น้องอ่ะเป็นสีชมพู ซึ่งสีชมพูมันเป็นสีโทนร้อนแต่มันไม่ได้แรงขนาดสีแดงอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าน่าจะกำลังพอดีแล้วก็สุดท้าย element เล็กๆอะไรพวกเนี้ยเราก็คงจะวาดแบบให้มันดูสดใสอ่ะเป็นสายรุ้งเป็นดอกไม้เป็นอะไรใดๆแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะและไม่ได้กวนจนเกินไปจะได้ดูสวยทั้งใกล้และไกลแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาก็ยังเห็นชัดอยู่ส่วนตรงสถานีเนี่ยมันจะมีจอที่เวลารถไฟไปจอดอะแล้วจอมันขึ้นใช่ไหมซึ่งเราว่าตรงจอตรงสถานีเนี่ยสิ่งที่ต้อง concern มากที่สุดก็คือเรื่อง safety เพราะว่ามันแบบมันเป็น moment ที่รถไฟกำลังมาประตูกำลังจะเปิดเราว่า passenger ต้อง concentrate ตรงนี้ที่จะแบบไม่มองวอกแวกไปทางอื่นเราก็เลยจะทำให้ภาพแอนิเมชันที่ขึ้นมาแบบนิ่งๆคือขึ้นมาแล้วขยับนิดเดียวหรือว่าแบบเป็นแค่แบบ element หล่นๆนิดเดียวอะไรเงี้ยก็คือดูแล้วรู้เลยว่าโฆษณาอะไรแต่ว่าไม่ต้องไปโฟกัสกับมันมากแล้วก็เข้ารถไฟฟ้าไป จริงๆ เราดีใจมากเลยนะที่แบบว่าเราได้ออกแบบ advertorial ที่มันเป็นภาพวาดอะถึงจะมีเวลาแค่ ห้า วัน แต่ก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด จะทำให้คนที่เห็นรู้สึกใจฟูทุกๆคน คืองานนี้เราเริ่มมาจากเป็นงานสเก็ตมือ เพราะว่าเราเป็น artist สายงานมือใช่ไหมเราก็จะถนัดวาดรูปในกระดาษอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายงานมันจะต้องเอาไปวาดแล้วก็ทำต่อในคอม เพราะว่าด้วยไซส์ที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ด้วยเวลาที่จำกัดนะนะ เราก็จะต้องกระจายงานต่อให้คนอื่นช่วยเก็บงานช่วยประกอบอะไรเงี้ย แล้วก็นั่นแหละความใหญ่ของมันอะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบไม่เข้า Illustrator เพื่อแบบตัดขอบอะไรเงี้ย
สรุปง่ายๆก็คือเราวาดรูปในกระดาษก่อน เสร็จแล้วก็สแกน แล้วก็ใช้โปรแกรมต่างๆในคอมเนี่ยมาทำให้ไฟล์มันสมบูรณ์ขึ้น แต่เราดีไซน์ในกระดาษอย่างเดียวอ่ะมันอาจจะไม่เห็นภาพ เราก็เลยออกมาดูรถไฟฟ้าของจริงด้วย
เราว่าตอนนี้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือประตู เพราะว่าประตูกับหน้าต่างมันเจาะช่องแล้ว ถ้าอยู่ข้างนอกรถนะไม่เป็นไร เพราะมันยังเห็นรูปอยู่แต่ว่าที่ลูกค้าให้เราดีไซน์มีดีไซน์ประตูข้างในรถด้วย แล้วเมื่อกี้เราเข้าไปข้างในอ่ะเหมือนว่าตรงหน้าต่างประตูถ้าเกิดอยู่ข้างในอ่ะมันจะเจาะหมดเลย เพราะว่าก็เข้าใจนะคนข้างในเขาก็ต้องเห็นวิวข้างนอกใช่ไหมแต่ว่าเออเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอา product รูปวาดแล้วก็โลโก้เนี่ยอัดเข้าไปในประตูยังไง ให้มันแบบครบทุกอย่างเลยที่ยังต้องเจาะช่องเผื่อหน้าต่างอีกเพราะมันก็แบบเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองขึ้นรถไฟหลาย ๆ คันไปเรื่อย ๆ ดูว่าแต่ละคันเนี่ยเขาวางกราฟิกไม่เหมือนกันหรือเปล่า ฉันจะเป็นลมเพราะเมื่อกี้ฉันไปวิ่งตามรถไฟมา
พอเห็นรถไฟจริงละ เราก็กลับมาแก้แบบให้มันเหมาะกับรถไฟแล้วก็คนใช้งานมากขึ้น เวลาก็เหลือน้อยลงทุกทีทุกทีทุกที แต่เราก็ยังไม่ยอมปล่อยงานให้มันไม่ดีทำไม่ได้จริงๆอ่ะ เป็นคนที่เวลาทำงานเราจะแบบหมกมุ่นนะแบบมันจะต้องดีที่สุด ถูกใจเราที่สุดนึกออกไหม
สองพันเซน เอ็ม วัน ไม่สู้ <laughs> non response
ฉันขยับแค่มิลเดียว ฉันรอห้านาที
โอเค นี่นะคะ คือรถไฟอ่ะมีสองด้านใช่ไหม มีรถไฟด้าน A กับด้าน B ก็คือรถไฟด้าน A อีกด้านหนึ่ง ซึ่งเราพยายามทำให้สองด้านนี้มันแตกต่างกัน ด้านนี้จะเป็นแบบกุบกิบเยอะๆ ด้านนี้จะเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราว มี story อะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้คือ above the seat ก็คือสิ่งที่อยู่เหนือที่นั่งของพวกคุณ น้องเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่ที่ above the seat นะคะ motion graphic ค่ะ ที่จะขึ้นที่จอ แอล ซี ดี ข้างบนหัวก็จะน้อยๆเนาะ อันนี้คือ แอล ซี ดี ที่จะขึ้นตอนรถไฟมาเนาะเราคิดว่าขยับประมาณนี้พอแล้วเดี๋ยวมันกวนตา แล้วก็เราใส่งานดีไซน์เราไปตรงนี้ด้วยน่ารักลูกค้าบอกใส่ได้นี่เป็นร่วงหล่นในรถก็คือเป็นจอ แอล ซี ดี ในรถ ก็ร่วงหล่นร่วงหล่น
หรือมันชนโลโก้มันก็เด้งออกไปด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นแบบเหมือนแบบเหมือนเกมอะเราเอาการเคลื่อนไหวมาจากไอเนี้ยที่มันเล่นกดน้ำอะเคยเห็นปะกดน้ำให้มันเข้าห่วง
เอาห่วงให้ให้ลง
เอาห่วงเออห่วงให้มันกดลงน้ำรู้สึกว่าน่ารัก ปั่นงานไปด้วยเดินทางไปด้วยนะคะเพราะว่าทุกเวลาทุกนาทีมีความหมายตอนนี้เสร็จเกือบหมดแล้วค่ะเหลือเป็นแบบเป็นการ shuffle แบบให้มันน่าสนใจมากขึ้นมากกว่าอยากเอาไงให้ดูแต่รู้ว่าสภาพนี้ไม่ได้เลยก็ไว้เจอกันตอนงานเสร็จเลยละกัน ตุ้ม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูงานการ wrap รถ BTS กันค่ะว่างานที่เราออกแบบไปเนี่ยพอเขาเอามาไว้บนรถเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็ ก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นบ้านของรถไฟฟ้าว่าแบบอ๋อห้องนอนเขาเป็นอย่างนี้ตอนคืนพอเขาทำงานเสร็จเขามาอยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนี่น่าจะเป็นงานไซส์ใหญ่ที่สุดที่เราเคยทำเลยมั้งเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเป็น mural ห้าเมตรสิบเมตรใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นรถทั้งคันอะไรอย่างเงี้ย ฉันตื่นเต้น ได้มาเห็นบ้านของรถไฟแล้ว เขาก็จะต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะกว่าจะเข้ามาได้เนี่ยก็คือมี safety ที่ต้องทำเยอะมากเลยนะแล้วก็ถ้าดูที่พื้นเนี่ยมันก็จะมีเส้นเหลืองๆเราก็จะต้องห้ามเดินออกนอกเส้นเหลืองๆพวกนี้ แล้วก็ใส่แมสตลอดเวลาอย่างนี้แล้วก็มีเสื้อแบบนี้ด้วยแล้วก็ห้ามทะเลาะทะล่าห้ามจับอะไรทั้งนั้นไฟในนี้แบบเจ็ดร้อยห้าสิบโวลต์จับแบบตายเลยดังนั้นก็ชื่นชมอยู่ห่างๆ อู้ นี่คือสติกเกอร์ค่ะทุกคนนี่คืองานของฉัน ฉันจับมันได้ไหมนะ คือมันมีแบบมันมีบางอันที่ทำเป็นปรุๆมาแล้วสำหรับตรงกระจกอะไรอย่างนี้นี่ก็คือแบบนะคะ ก็คือ จะมีอันนี้เป็นของปั๋น ซึ่งจะอยู่ช่วงหัวขบวน ซึ่ง เอ้ย ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะก่อนที่จะปิด ตื่นเต้น เริ่มติดได้เลยค่ะ พอเห็นงานใกล้ๆแล้วแบบมัน มันเหมือนประจานตัวเองเหมือนกันนะคือเราก็พยายามซูมให้มันใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้แล้วตอนทำแต่ว่า มันก็ยังมีความแตกของพิกเซลแล้วก็ความตัด ที่ไม่เรียบร้อยอยู่ต้องตีตัวเองคราวหน้าต้องทำงานให้เนียบกว่านี้เนี่ยพอมันใหญ่แล้วมันแบบ เห็นชัดเลยว่าดาริสาเธอทำงานยังไม่เนียบพอ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ติดยากไหมคะพี่
ไม่ยากครับ
อ๋อ แต่มันต้องเปียกๆเหรอคะเวลาที่ทำ เมื่อกี้พี่เขาเอาน้ำฉีดฉีดข้างหน้าค่ะ คือไม่ใช่ว่าสติกเกอร์มันต้องเปียกนะคะ แต่ว่าพอฉีดน้ำแล้วตัวลื่นของพี่เขาอ่ะมันจะลื่นได้ดีขึ้น ขูดมีโอกาสขูดสีน้อยลงอะไรอย่างนี้ก็จะทำให้ติดออกมาแล้วเนียนแล้วก็ยังสีสันสดใสอยู่ ทุกคน งานฝันใหญ่บรรเลงเลย เฮ้ย มันเป็นทั้งแบบรูปวาดเราและรถไฟพร้อมกันนะนึกออกไหมมันเป็นทั้งรูปวาดเราและรถไฟพร้อมกันนะ ก็ลุ้นไปนะว่าสีที่เราทำไปในคอมอะออกมาของจริงมันจะสวยอย่างที่คิดไว้หรือเปล่า ซึ่งก็โอเคนะ เราว่าดีดีเลย แต่ก็ลุ้นลุ้นทุกๆมวนที่เขาเอาออกมา พอเขาคลี่ออกมาทีก็ตื่นเต้นทีว่าแบบเฮ้ยสีมันเหมือนที่คิดไว้ไหมวะมันอยู่บนรถเลยแล้วมันจะสวยไหมวะอะไรอย่างเงี้ย โลโก้เนี่ย มันแตก ไม่มีอะไร บอกตัวเองเฉยๆมันแตก งานลูกค้าเนี้ยบ งานลูกค้าเนี้ยบทุกอย่างเนี้ยบหมด โลโก้ตัวเองแตก เพราะว่า <laughs> มัวแต่ดูของลูกค้าอยู่ค่ะ Enjoy life journey ตอนเขียนในคอมตัวแค่นี้เองตอนนี้อันนี้ <laughs> แต่มันไม่แตก ใช่ อันนี้เรียบร้อยดี อันนี้ก็เรียบร้อยดี อันนี้ก็ใช้โปรแกรมวาดในคอมเหมือนกันค่ะ ก็เรียบร้อยดี ก็โล่งใจ ทุกอย่างทุกทุกอันไม่มีอะไรแตกเลย มีแค่ มีแค่โลโก้เราที่แตก
ตอนที่ดูข้างนอกว่าน่ารักแล้วนะ พอเห็นเขาแปะข้างในอ่ะยิ่งน่ารักกว่าเดิมอีก เรารู้สึกว่าการเลือกใช้สีม่วงครีมอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ทางรถไฟอ่ะเหมือนร้านขนมอ่ะแบบเข้ามาแล้วมันแบบชมพูชมพูม่วงๆไปหมดอะไรเงี้ย หรือเราอาจจะชอบสีนี้เองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เมื่อคืนนะคะ เราก็คือมาดูเขาติดใช่ไหมแต่ว่ามันดึกมากเราก็เลยกลับไปก่อน แต่ว่าเช้านี้นะคะ เราก็คือมารอรถที่จะออกมาค่ะว่างานเนี่ยตอนที่มันวิ่งจริงมันจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่สถานีช่องนนทรีเพราะว่าสถานีเนี้ยเขามีโค้งสวยๆตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็นั่นแหละก็คือเป็นสถานีที่รถจะมาบ่อยแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องอย่าเดินไปทะลุเส้นเหลืองนะคะ คือรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยอะคือเราเห็นตั้งแต่ตอนติดแล้วแหละ แต่ว่าเห็นตอนติดกับเห็นตอนที่มันทำงานจริงอะไม่เหมือนกันไง แล้วแบบ มันต้องน่ารักแน่เลยแต่ถ้ามันไม่น่ารักจะทำยังไง แต่ก็รู้สึกว่าต้องน่ารักแน่แต่ถ้ามันไม่น่ารักจะทำยังไงแบบอืม เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย น่ารักมาก น่ารักมากเลย เฮ้ย น้องน่ารัก น้องน่ารัก
น่ารักไม่ไหว น่ารัก ให้หัวใจรถไฟ ความรู้สึกของการนั่งรถไฟฟ้าที่รูปทั้งรถเป็นงานวาดรูปของเราเนี่ยมันก็ ก็น่ารักดีนะมันแบบ มันเหมือนแบบฝันไม่กล้าฝันไหมฝันเป็นจริงไหมเพราะว่าแบบเอ้ยเราก็นั่งรถไฟฟ้าไปติวสอบเนกอะปะตอนที่เราแบบ
สถานีต่อไป สถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ ขอบคุณค่ะ Next station, National Stadium Terminal Station.
แบบ
Thank you.
แบบตอนที่เราติวสอบเข้ามหาลัยศิลปะอะไรเงี้ยเราก็นั่งรถไฟฟ้าไปเรียนใช่ปะเราก็เห็นพวกแบบป้ายโฆษณาต่างๆอะไรเงี้ยแล้วแบบตอนนั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเอ็นติดไหมอะแล้วก็ จะคิดว่าเอออยากให้ลูกว่าตัวเองมันมาอยู่อะไรแบบนี้จังมันก็คิดแหละแต่ตอนนั้นก็คือเอ็นติดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอะไรเงี้ย
ก็อยากย้อนเวลากลับไปบอกตัวเองตอนนั้นว่าไม่เป็นไรนะที่เหนื่อยนั่งรถไฟเรียนทุกวันน่ะเดี๋ยวมันก็จะดีเองความพยายามมันไม่เสียเปล่าหรอกแต่เราย้อนเวลาไม่ได้ที่ทำได้ก็แค่ฝากผลงานแล้วก็ข้อความไว้บนรถไฟถ้าใครเหนื่อยๆท้อๆก็หวังว่ารูปวาดของเราจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ